สวัสดีครับสมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับวันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ฉายาท่านนี่องค์น้ำอ้อยเขี้ยวนะ เป็นองค์ที่ มีสีหรือวรรณะนี่ออกลักษณะน้ำอ้อยเขี้ยวหนึ่งใน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดสีที่ ครูเตรียมประไว้ได้กล่าวไว้ นะแต่ละสีแต่ละวรรณะเนี่ยพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ใน ช่องมหาส่องพระบ้านแล้วนะเพื่อนสมาชิกแล้วก็องค์น้ำอ้อยเขี้ยวนี้องค์นี้สร้างในยุคปลายนะครับ สองพัน สี่ร้อยสิบสาม โดยประมาณนะ ยุคปลายนี่ไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงวิจิตรองค์หลวงสิทธิ์องค์หลวงวิจารณ์เนี่ย ซุ้มระฆังเนี่ยก็จะอวบใหญ่ลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก ที่ท่านสมาชิกได้ถามมา ถามมานานแล้วนะครับเนื่องจากว่าเดือนที่แล้วเนี่ยพ่อใหญ่มหาไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเท่าไหร่นะ เอาคลิปเก่าๆบ้านๆมาลงให้เพื่อนสมาชิก ได้ ได้รู้ได้เห็นแบบกลุ่มอนุรักษ์นิยม นะแต่ว่า คอมเมนต์หนึ่งได้ถามมาอยาก จะดู หาข้อมูลไม่ค่อยเจอเกี่ยวกับองค์น้ำอ้อยเขี้ยวเห็นพูดกันมาหลาย ช่องหลายแอดมินแต่ว่าไม่ไม่ทราบรายละเอียดท่านว่าอย่างนั้น ต้องรบกวนเพื่อนสมาชิกเจ้าของกระทู้นะถ้าหากว่าเพื่อนสมาชิกว่าง นะลองลองเข้าไปในช่องมหาส่องพระบ้านแล้วก็พิมพ์คำว่า สมเด็จวัดระฆังองค์น้ำอ้อยเขี้ยวดูเข้าไปนะพิมพ์เข้าไปองค์น้ำอ้อยเขี้ยวเนี่ยแล้วก็กด search ดูเข้าไปก็จะขึ้นมาเลือกดูเอานะมีหลายคลิปหลายตอน ก็คือปูนเปลือกหอยนี่แหละครับปูนเปลือกหอยแต่ว่า มีผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมือง แล้วก็มีหินศิลาสกุลหินแร่ทองมวลสารก็จะมีอยู่ในช่วงยุคปลายนะ ส่วนเม็ดแดงเนี่ยในยุคปลายเนี่ยหาไม่ค่อยมีแล้วนะเพื่อนสมาชิกแร่ธาตุกายสิทธิ์ก็จะไม่ค่อยพบมากเท่าไหร่ในยุคปลายก็จะมีแต่พวกผงพุทธคุณกับปูนเปลือกหอยแล้วก็เนื้อผงเกสรนะ ว่านมงคลร้อยแปดเนี่ยเนื้อผงเกสร เมตตามหานิยมหรือว่า พวก มวลสารที่นำมาจากว่านหรือว่าดอกไม้มงคลหรือว่า ก้านธูปหรือว่า ขี้เถ้าในถางธูปหรือแม้กระทั่ง ดอกไม้ ที่ญาติโยมไปบูชาในพระอุโบสถแห้งเหี่ยวเจ้าพระคุณสมเด็จก็ให้เณรเอามาตากแห้งบดสับให้ละเอียดผสมลงเป็นมวลสารพระในยุคปลายเราจึงจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับเศษไม้ใบไม้เยื่อไม้อยู่อันนั้นก็หมายให้รู้ว่าเป็น เป็นดอกไม้นานาชนิดที่เหี่ยวแห้งนะ แล้วก็นำมาเป็นมวลสารหรือแม้กระทั่ง ในสมัยก่อน ข้างขอบกำแพงแก้วพระอุโบสถจะมีต้นพิกุลนะ ต้นพิกุลดอกพิกุลร่วงหล่นลงมาในเขตกำแพงแก้วนะ เอาเฉพาะดอกที่ร่วงหล่นลงมาในเขตกำแพงแก้วเนี่ย เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็กวาดกวาดเอาดอกพิกุลที่แห้งที่หล่นมาในกำแพงแก้วเนี่ยมามาตากแห้งผสมลงเป็นมวลสารก็มีนะเราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนดอกไม้ใบไม้เศษไม้ อยู่ในพระสมเด็จก็หมายให้รู้เป็นแบบนี้ส่วนน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนยางจิกยางลังยางนายางโมกป่านะเอามาเคลือบผิวเพื่อไม่ให้ผิวแตกหักชำรุด หรือแม้กระทั่งที่เราทราบกันนะลักดำชาติแดงลักน้ำเกี้ยงก็เหมือนกันมารูปแบบเดียวกันคือเอามาปกโปร ปิดผิวพระไม่ให้ยุบแยกแตกได้ง่ายอย่างสีเนี่ยสีน้ำอ้อยเคี่ยวจะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลแดงอย่างนี้นะ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นเนี่ยสีอมน้ำตาลแดงแล้วก็ซุ้มระฆังอ่ะเพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูนะ ม้วน ม้วนหดนะแล้วก็เหี่ยวเข้าไปด้านในนี่นี่ลักษณะการเหี่ยวนะ เนี่ยการเหี่ยวนี่ เห็นพื้น เป็นพื้นเป็นชั้นนะ ม้วนหดเหี่ยว ม้วนหดเหี่ยวเข้าไปด้านในลักษณะอย่างนี้นะ เพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูอย่างเงี้ยก้อนผงพุทธคุณแล้วก็เส้น เส้นบังคับพิมพ์นะเนี่ยเราเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ เส้นบังคับพิมพ์เขาก็จะไม่เรียบตึงนะนี่เขาก็จะ ยุบย่น ยุบย่นหด ยุบย่นหด ยุบย่นหดเข้าไปอย่างเงี้ยนะ เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็ทำให้เราได้เห็นว่า วันเวลาผ่านไปเป็น เดือนเป็นปีอ่ะโดยเฉพาะในยุคต้นสองร้อยปีเลยนะเพื่อนสมาชิกยุคต้นเนี่ย ยุคกลางร้อยเจ็ดสิบปียุคปลายร้อยห้าสิบปี อย่างน้อยก็ก็เห็นร่องรอยการยุบ นะแต่ว่าเราจะเห็นพระสมเด็จบางองค์ดูเหมือนใหม่นะ ดูเหมือนใหม่ก็ให้หมายรู้ว่า เป็น มวลสารที่ละเอียด องค์ไหนละเอียดองค์ไหนมีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วเยอะนะก็จะทำให้พื้นพระผิวพระนี้ดูผ่องดูนุ่ม ดูหนึกอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ดูดูดูลายเส้นเขานะเนี่ยเขาจะไม่เรียบตึงนะ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณเนี่ย แล้วก็เม็ดดำเห็นไหมครับเม็ดดำ เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงเขาก็จะม้วนหด เหี่ยวเข้าไปลักษณะอย่างนี้อยู่ตลอดเห็นไหมครับ ม้วนหดเหี่ยวอยู่อย่างเงี้ย ม้วนหดเหี่ยวอยู่เข้าไปให้เห็นนะ ส่วนผิวพระก็จะลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูการม้วนดูการแตกนะ เพื่อนสมาชิกดูผิวพระเห็นไหมครับนี่ คือที่เราเห็นเส้นเล็กๆเนี่ยคือเขาม้วนเข้าไปนะ ม้วนแล้วก็เหี่ยวเหี่ยว เหมือนผิวหนังคน เจ็ดสิบปีแปดสิบปีเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ ม้วนหดเหี่ยวเข้าไปลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ยม้วนหดเหี่ยวแล้วเราก็จะเห็น มวลสารค่อนข้างเยอะ หลากหลายนะ พระพักนะเพื่อนสมาชิกดูนะ พระพักนี่ก็จะเหมือนไม่ได้เหมือนผลมะตูมโดยตรงแต่ว่าเหมือนเมล็ดพริกไทยนะ เรียวเหมือนลูกไข่นะเพื่อนสมาชิกแล้วก็มีหูหนึ่งข้าง เนี่ยลำไรเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย ติ่งหูท่านนี่คลาสสิกมากเลยนะ เนี่ยลักษณะ ทิ้งยาวลงมาประบ่านะเพื่อนสมาชิกนี่ เราดูดีๆเหมือนเหมือนไม่ยาวนะแต่ถ้าสังเกตดีๆนี่ ลำไรยาวลงมาประบ่า องค์น้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยเนื้อพระจะดู หนึกนะ ดูหนึก หนึบ แล้วก็จับเนี่ยเย็นมือนะเพื่อนสมาชิกเหมือนเราจับหินอ่อนเลยนะ จับแล้วเย็นมือ เนื้อพระนั่นก็จะม้วนเนี่ยม้วนเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมครับม้วนเข้าไปด้านใน เนี่ยม้วนเข้าไปด้านใน แล้วก็ ดูดูพระอุระเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนี่ยดูพระอุระ เนี่ยงดงามนะ ดูแขนด้านในเห็นไหมครับ ดูแขนด้านในนี่ม้วนเข้าไปเลยนะ เนี่ยม้วนเข้าไป อย่างเงี้ย ปลอมเจ๊เลียนแบบ ก็ก็มีนะแต่ว่าเราเราก็ดูได้ ดูได้ดูออกดูเป็นนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนสมาชิกที่มีข้อมูลอ่านตำรามาเยอะ อบรมมาแยะ สนทนากับผู้คนมากมายเนี่ยจะรู้นะ อย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ย ผ่านมาผ่านมาเยอะมากนะอบรมทุกครั้งที่มีไม่ว่า ช่องไหนเกจิ เซียนท่านใดเปิดเนี่ยไปไปดู ไปอบรม ซื้อตำรับตำรามาอ่าน สังเกต เฝ้ามองดู จนได้รู้แก่ใจว่า พระแท้จริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องขายได้อันนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่วลีพูดเอามันหรือว่าวลีพูดเอาเท่นะ พระแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องขายได้จริงๆเพราะ พระแท้ของเราเนี่ยมัน ไปขายให้เขา คนที่เขาซื้อพระเขาไม่มีข้อมูลเขาไม่ได้รับรายละเอียดเขาไม่มีหลักฐาน เหมือนเรานะเขาเขาก็ไม่แน่ใจ เราก็ว่าเขาไม่ได้นะพ่อพาณิชย์เนี่ยเพื่อนสมาชิกเพราะเขาเกิดมาเพื่อที่จะเป็นพ่อค้าแลกเปลี่ยน นะเขาเกิดมาเพื่อที่จะ หา หาพระตามที่ตลาดต้องการนะแล้วเขามีโอกาสเขามี ช่องทาง เขาจึงสร้างหลักสร้างฐานจนตั้งฉายาให้ตนเองว่าเป็นเซียนได้เนี่ยแสดงว่าเขา เขามีช่องทางเขามี เพื่อนเขามีสมาชิกเขามีกลุ่มก้อน พอสมควรมันเป็นการยากที่เราจะเอา ข้อมูลของเราไป ไปโปะหรือว่าไปนำเสนอเขา เขาก็เป็นพ่อค้านักธุรกิจที่มีกำลังคนหนึ่ง ในสังคม เปรียบแบบนั้นเลยนะ ดังนั้นเรายากที่จะนำพระ แบบบ้านๆของเราเนี่ยไป ไปถึงจุดนั้นได้นะ ก็ เอาเป็นว่า เรามาดูพระสมเด็จแท้เนี่ย แท้แบบเรานะเป็นเป็นยังไง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูแขนเห็นไหมแขน อวบใหญ่นะ ดูแบบ สง่างามนะ ดูอย่างนี้นะ สีเขาก็จะออกสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลไหมนะ เรียกว่าน้ำอ้อยเคี่ยวนะเนี่ยดูพระบาทเขา มีรอยยุบมีรอยแยกนะดูซุ้มระฆัง ไม่ว่าจะเป็นดูส่วนไหนเขาก็จะม้วนหด ม้วนหดอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกองค์นี้นะ ริ้วจีวรก็จะเป็นการจดนะ เป็นการจดที่มุมข้อศอกแขนนะ แล้วก็พาดบ้างเล็กน้อยเนี่ยเห็นไหมเลื่อนลาง เป็นลักษณะ ฝ่ามือกลบกันนะ เนี่ยซ้ายเราฝ่าองค์พระนี่วางทับลงเนี่ย เนี่ยลักษณะฝ่ามือวางทับลงนะเพื่อนสมาชิกเห็นชัดนะ วางทับลง เนี่ยปลายพระบาท ดูลายเส้นเขาก็จะไม่เรียบตึงหรอกครับลายเส้นเขาก็จะม้วน หด ม้วนหดออกมาอย่างนี้นะ ม้วนหดออกมาอย่างนี้เรื่อยๆ เพื่อนสมาชิกดูนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เห็น เห็นการม้วนการหดเห็นไหมครับในเส้นเนี้ย อันนี้คือหลักฐานชัดเจนเลยนะ เจ้าของกระทู้นี่ท่านท่านตาแหลมนะท่านสังเกตได้ ท่านจึง นำมา เป็นคอมเมนต์แล้วก็ถามพ่อใหญ่มหานะองค์จริงองค์นี้ดูแล้วมันวาวเลยนะเพื่อนสมาชิก มันวาว ดูฐานเนี่ยอวบใหญ่จะมีร่องตรงกลางลักษณะ เล็กน้อยนะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนสมาชิก อวบใหญ่ ดูเนื้อเขาจะไม่ไม่ตึงก็ก็ม้วนหดเหี่ยวอยู่อย่างนี้ตลอดนะนี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลัง รอยปูไตรอยหนอนด้นนะ ขอบข้างเขานี้ก็จะไม่ไม่ตึงนะเพื่อนสมาชิกมีการปริ มีการปริบ้างเล็กน้อยเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น เรียกว่าพระยมหาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะนี่ เม็ดพระธาตุ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเราต้องต้องดูให้ดีนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนื้อผงเกสร เนื้อผงเกสร หรือว่า เกสรดอกไม้เกสรว่านมงคลนะ เพื่อนสมาชิกดูด้านหน้าดูด้านหลังแล้วมาดูด้านข้างนะ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูด้านข้าง ด้านข้าง เม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดพระธาตุ ยังมีให้เห็นนะเพื่อนสมาชิกนี่ เราดู มีรอยยุบมีรอยแยก เรียกว่าบ่อน้ำตานะ เราดู สังเกตดีๆนะเพื่อนสมาชิกเราดูพระสมเด็จเราไม่ต้องรีบร้อนนะเนี่ยเม็ดแดง เม็ดแดงเนี่ยไม่มากก็น้อยก็ต้องมีนะ เม็ดสองเม็ดในยุคปลายอาจจะดูไม่เยอะนะมีเม็ดสองเม็ดแต่ถ้ายุคต้นยุคกลางก็โอ้โหสี่ห้าเม็ดนะ พอมาในยุคปลายนี่มวลสาร ที่เกี่ยวข้องกับพระซุ้มกอกำแพงนี่ไม่ค่อยมี เห็นน้อยมากในพระยุคปลายนะ เพื่อนสมาชิกดู ดูความงาม ดูลายเส้น เพื่อนสมาชิกเห็นเม็ดดำไหมครับในพระซุ้มกอกำแพงก็มี เรียกว่าเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ แล้วก็ดินสอพอง ดินโป่งเหลือง ดินสอพองเหลืองก็มี ความงาม เรา ไปเห็นพระ ของ ครูบาอาจารย์หลายท่าน เรียกว่าหนึ่งในท็อปสิบของเมืองไทยที่ ฉายาว่าเซียนเนี่ย เขาก็มีพระไม่ต่างกับเรานะเพื่อนสมาชิก อันนี้พ่อมหา confirm ได้เพราะว่าเคยดูพระของท่านนะ ตอนที่ไปอบรมท่านก็นำมาให้ดู เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยก็จะขาวใส เหมือนเนี่ยพระมหาขูดแล้วก็เอาขมิ้นลงตรงนี้เหลืองนะออกมาเหลือง เม็ดดำ เนี่ยตรงเนี้ยพระมหาขูดดูผิวพระนะ ว่าน้ำอ้อยเคี่ยวนี่เป็นยังไง ปกคลุมสีผิว เหลืองอมแดงเนี่ยคือข้างนอกพอขูดดูข้างๆเนี่ยเนื้อเนี่ยโอแน่นนะ เนี่ยเม็ดแดง เม็ดดำนี่เห็นไหมเพื่อนสมาชิก พระสมกอกำแพง แล้วก็เหล็กไหลไผ่ดำ เพื่อนสมาชิกถ้ามีพระสมเด็จวัดระฆัง เราลองไปส่องกลางแดดดูนะ ถ้าเราเอาพระสมเด็จวัดระฆังองค์ที่หักบินเนี่ยเราไปส่องเนื้อด้านในดูกลางแดดเนี่ย ระยิบระยับเหมือนเกล็ดเพชรเลยนะ เพราะว่า ปูนเปลือกหอยนี่ถ้าส่องกลางแดดเนี่ยก็จะมีเกล็ดเหมือนเหมือนเพชรเลยนะ ระยิบระยับแล้วนะปูนเปลือกหอยนะ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ